ครับ สวัสดีครับ ทนายณัฐนะครับ วันนี้นะครับมีสาระข้อกฎหมายมาเล่าให้ฟังว่า หนี้บัตรเครดิตอ่าหนี้บัตรกดเงินสดหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลสามประเภทนี้เนี่ยเออเราจะสู้คดีอย่างไรให้ยกฟ้อง คลิปนี้เนี่ยมีคำตอบอ่าคลิปนี้นะครับผมไม่ได้สอนให้คนที่เป็นลูกหนี้ให้คนที่ไปกู้ยืมเงินให้คนที่ไปเอาเงินเขามาเนี่ยเบี้ยวหนี้หรือว่าชักดาบหรือว่าชิ่งนะครับ ผมแค่เอากฎหมายเอาสาระสำคัญเนี่ยมาบอกกล่าวมาชี้แจงสิทธิ์ให้ตัวลูกหนี้รับทราบกันนะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่าทนายมาพูดในช่อง YouTube แล้วโอ้เดี๋ยวจะหาว่าทนายโน่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ครับตัวเจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ในการฟ้องร้องบังคับคดีตัวลูกหนี้ก็มีสิทธิ์ยื่นคำให้การสู้คดีอันนี้เราพูดถึงสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายนะอ่าแต่เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้กันไปครับตามกำลังตามสภาพกันไป มาเข้าเรื่องของเราก็คือว่าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยทุกคนคงจะทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นการที่เบิกถอนเงินสดล่วงหน้าซึ่งอายุความมันคือสองปีตามหลักๆเลยนะน่าจะคงคงจะพอรู้มาแล้วเพราะว่าผมลงคลิปไว้ให้คลิปหนึ่งแล้วต่อไปเป็นหนี้บัตรเครดิตประเภทสินเชื่อส่วนบุคคล อันนี้จะมีลักษณะอย่างไร ลักษณะก็คือว่ามันเนี่ยจะต้องชำระเงินพร้อมทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยแบ่งกันเป็นงวดงวดอาจจะสิบสองงวดยี่สิบสี่งวด อันนี้จะเป็นสินเชื่อประเภทส่วนบุคคลนะต่อไปสามบัตรกดเงินสด บัตรกดเงินสดเนี่ยมีลักษณะเป็นสัญญากู้ยืมเงินเนาะไม่ต้องผ่อนเงินต้นไม่ต้องผ่อนดอกเบี้ยครับแต่คุณคุณอาจจะต้องจ่ายเป็นก้อนตามกำหนดระยะเวลาที่ตกลงกันไว้นี่คือลักษณะของบัตรกดเงินสดนะครับอืมแล้วก็ไม่มีลักษณะเป็นเงินที่ทดลองจ่ายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอายุความเนี่ยมันไม่มีหรอกครับแต่เขาจะใช้อายุความทั่วไปคือสิบปีตามลักษณะของสัญญากู้ยืมเงินอืมต่อมาปรากฏว่าถ้าโจทก์เขาฟ้องคดีมาหรือว่ามีการขายหนี้ไปแล้วบริษัทรับซื้อหนี้เสียเนี่ยซื้อไปแล้วมาฟ้องกับตัวลูกหนี้เป็นจำเลยเนี่ยคุณจะต้องเอาคำฟ้องนะเอาสำเนาคำฟ้องและหมายเรียกเนี่ยให้ธนาคารให้ทนายความเนี่ยเขาตรวจดูพยานหลักฐานตรวจดูคำฟ้องว่าคดีขาดอายุความแล้วหรือไม่หากปรากฏว่าคดีเนี่ยขาดอายุความแล้วสองปีห้าปีหรือสิบปีเนี่ยคุณมีหน้าที่ยื่นคำให้การสู้คดีหากคุณไม่ยื่นคำให้การสู้คดีโจทก์จะขอศาลท่านพิพากษาฝ่ายเดียวให้เขาให้โจทก์ชนะคดีฝ่ายเดียวจากนั้นเขาก็จะตามยึดทรัพย์บังคับคดีกับทรัพย์สินของคุณรวมทั้งตัวผู้ค้ำประกันนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องรับรู้ไม่ใช่ว่าได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้วนิ่งเฉยนะครับอืมต้องตรวจดูก่อนว่าอายุความขาดแล้วหรือไม่พ้นอายุความแล้วหรือยัง นะ ต่อไปเนี่ยหลักง่ายๆในการเขียนคำให้การเลยครับคือว่าคดีนี้เนี่ยโจทก์มีสิทธิ์เรียกร้องเมื่อวันที่เท่าไหร่วันแรกที่โจทก์มีสิทธิ์เรียกร้อง และโจทก์เนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องวันสุดท้ายเมื่อวันที่เท่าไหร่วันเดือนปีไหนคุณต้องเขียนไปในคำให้การของคุณเลยอ่าและโจทก์นำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยวันเดือนปีไหน คดีของโจทก์จึงขาดอายุความแล้วควรไม่ควรแล้วแต่จะปก ครับนี่ประมาณนี้เนาะในการเขียนคำให้การสู้คดี การเขียนคำให้การสู้คดีเป็นสิทธิ์นะครับไม่ใช่ว่ามีไม่ใช่ว่าเออลูกหนี้เห็นว่าอายุความขาดแล้วจะไม่ยื่นคำให้การหรือว่าเจ้าหนี้มองว่าทนายมาชี้ช่องโน่นนี่นั่นอ่าอันนี้ต้องไม่ใช่นะอันนี้ต้องเข้าทำความเข้าใจด้วยว่าผมมาชี้แจงเรื่องสิทธิทั้งตัวฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยทั้งฝ่าย เจ้าหนี้และฝ่ายลูกหนี้ให้ทราบทั่วถึงกันนะครับฝากไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะ สวัสดีครับ